อดทนแบบสุมาอี้ พลังแห่งความนิ่งและการรอคอยสู่ชัยชนะที่ยั่งยืน สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงหลักคิดและคุณสมบัติอันโดดเด่นของยอดกุนซือ และรัฐบุรุษผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคสามก๊กอีกท่านหนึ่งค่ะ ท่านไม่ได้โดดเด่นด้วยความกล้าหาญในสนามรบแบบกวนอู หรือสติปัญญาที่พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินได้ดั่งขงเบ้ง แต่เขามีสิ่งที่เหนือกว่านั้น นั่นคือความอดทนอันเป็นเลิศ ความนิ่งสงบ และความสามารถในการรอคอยโอกาสอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย บุรุษผู้นั้นคือสุมาอี้ ผู้ที่ในท้ายที่สุดสามารถเอาชนะคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุด และวางรากฐานให้กับราชวงศ์จิ้นได้สำเร็จ สุมาอี้ไม่ได้มีภาพลักษณ์ของนักรบผู้บ้าระห่ำหรือนักวางแผนที่บูมบามพุ่งเข้าชน แต่เขามีคุณสมบัติที่ทำให้ทุกคนต้องยอมสยบ นั่นคือความอดทนและความสามารถในการเล่นเกมแห่งการรอคอยที่ไม่เหมือนใคร เขาเข้าใจว่าในบางสถานการณ์ การเคลื่อนไหวเร็วเกินไป อาจนำมาซึ่งความพ่ายแพ้ และชัยชนะที่แท้จริงมักเกิดขึ้นจากการรอคอยช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด นั่นคือแก่นแท้ของการอดทนแบบสุมาอี้ ที่เราจะมาถอดรหัส และนำมาปรับใช้ในชีวิตของเรากันค่ะ หัวใจของการอดทนแบบสุมาอี้คือการควบคุมตนเองได้อย่างสมบูรณ์ และมองการไกลกว่าผู้อื่น ลองย้อนนึกถึงฉากที่เป็นตำนานระหว่างสุมาอี้กับขงเบ้ง ในศึกทุ่งบิชู ขงเบ้งพยายามใช้ทุกวิถีทางเพื่อยั่วยุให้สุมาอี้ออกมารบ ไม่ว่าจะส่งเสื้อผ้าสตรีไปให้เพื่อดูถูกเหยียดหยาม หรือใช้วิธีการท้าทายสารพัด แต่สุมาอี้กลับนิ่งสงบอย่างน่าอัศจรรย์ เขาไม่ได้ตอบโต้ ไม่หลงกลกับคำยั่วยุเหล่านั้น และไม่ยอมออกไปเผชิญหน้าตามแผนของขงเบ้ง จนในที่สุดขงเบ้งก็ป่วยตายไปเองในค่ายทัพ นั่นคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของพลังแห่งความอดทน และการควบคุมตนเองได้อย่างสมบูรณ์ของสุมาอี้ค่ะ แก่นแท้ของความอดทนแบบสุมาอี้จึงไม่ใช่การอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย แต่มันคือการควบคุมอารมณ์และจิตใจได้อย่างแม่นยำ การประเมินสถานการณ์อย่างรอบด้าน และการมองการไกลกว่าผู้อื่น เขารู้ว่ากำลังของเขาด้อยกว่าขงเบ้งในช่วงแรก และรู้ว่าขงเบ้งมีข้อจำกัดด้านเวลาและทรัพยากร การที่เขาไม่ออกรบคือการรู้เขารู้เราอย่างถ่องแท้ และเราจะดึงคุณสมบัติอันน่าทึ่งแบบสุมาอี้มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้างคะ สิ่งแรกที่สุมาอี้สอนเราคือ การควบคุมอารมณ์และจิตใจ คือรากฐานสำคัญ เขาสามารถเก็บอารมณ์ได้อย่างมิดชิด ไม่ปล่อยให้ความโกรธความกลัวหรือความอยากเอาชนะชั่ววูบมาบงการการตัดสินใจของตนเอง ในชีวิตจริง เมื่อเราเผชิญหน้ากับคำวิพากษ์วิจารณ์ สถานการณ์ที่น่าหงุดหงิดในที่ทำงาน ปัญหาความสัมพันธ์หรือความท้าทายต่างๆ การเรียนรู้ที่ไม่ตอบโต้ทันที การหายใจลึกๆ และการทบทวนสถานการณ์อย่างรอบคอบ ก่อนจะแสดงปฏิกิริยา จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น ไม่สร้างปัญหาเพิ่มและรักษาความสงบภายในไว้ได้เสมอ ถัดมาคือการประเมินสถานการณ์อย่างรอบด้านและมองหาจังหวะ สุมาอี้ไม่ได้นิ่งเฉยเพราะกลัว แต่เขานิ่งเฉยเพราะเขาประเมินสถานการณ์อย่างละเอียดถี่ถ้วน เขารู้ว่าอะไรคือข้อจำกัดของคู่ต่อสู้ และอะไรคือจุดแข็งของตัวเองที่ซ่อนอยู่ การที่เขาไม่ออกรบในตอนแรกคือการรอให้คู่ต่อสู้เผยจุดอ่อนออกมาเอง ในชีวิตเรา เราก็ควรใช้เวลาในการวิเคราะห์ปัญหาหรือโอกาสต่างๆ อย่ารีบร้อนด่วนสรุป ลองมองจากหลายมุม มองถึงผลกระทบระยะสั้นและระยะยาว ก่อนที่จะลงมือทำสิ่งใดลงไป การประเมินอย่างรอบคอบจะทำให้เราเห็นจุดอ่อนของสถานการณ์ หรือช่องว่างที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ในภายหลัง เหมือนสุมาอี้ที่รอให้ขงเบ้งอ่อนกำลัง หรือรอจนกว่าสถานการณ์จะเอื้ออำนวยให้เขาได้เปรียบมากที่สุด ชัยชนะของเขาไม่ใช่จากการโจมตีอย่างรวดเร็ว แต่มาจากการรอให้คู่ต่อสู้เหนื่อยล้า หมดท่าหรือทำผิดพลาดเอง นั่นคือหลักการที่ว่า เวลาคือทุกสิ่ง การไม่รีบร้อนลงทุน ไม่รีบร้อนเปลี่ยนงาน หรือไม่รีบร้อนตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ จนกว่าจะมั่นใจว่าจังหวะเหมาะสม จะช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสความสำเร็จของเราได้อย่างมหาศาลค่ะ อีกหนึ่งคุณสมบัติที่สำคัญคือ การอดทนต่อแรงกดดันและคำยั่วยุ การถูกยั่วยุจากขงเบ้งเป็นบททดสอบที่หนักหนาสาหัสสำหรับสุมาอี้ ท่านถูกดูหมิ่นศักดิ์ศรีถูกเหยียดหยาม แต่ท่านก็อดทนได้ นั่นแสดงถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจที่ไม่หวั่นไหวต่อแรงกดดันภายนอก ไม่ว่าจะเป็นคำพูดร้ายๆ การกระทำที่ตั้งใจจะทำให้เราเสียสติ หรือความคาดหวังจากคนรอบข้าง ในโลกปัจจุบัน เราต้องเผชิญกับแรงกดดันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจากงาน สังคม โซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่ความคาดหวังจากตัวเราเอง การฝึกที่ไม่ให้ความเห็นของผู้อื่นมาควบคุมการกระทำของเรา การยืนหยัดในหลักการและแผนการที่เราเชื่อมั่น แม้จะมีคนวิพากษ์วิจารณ์หรือดูถูก จะทำให้เราไม่หลงทางและบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ได้ค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือ การวางแผนระยะยาวและเป้าหมายสูงสุด สุมาอี้ไม่ได้สนใจแค่ชัยชนะในศึกเดียว แต่เขามองถึงเป้าหมายสูงสุด นั่นคือการสร้างรากฐานอำนาจที่มั่นคงให้กับตระกูลสุมา และในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จโดยการยึดอำนาจจากวุยก๊กได้ในรุ่นลูกหลานของเขา ความอดทนของเขาเป็นส่วนหนึ่งของแผนการใหญ่ที่ต้องใช้เวลาหลายสิบปี เป็นมรดกทางยุทธศาสตร์ที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ในชีวิตเรา เราก็ควรมีวิสัยทัศน์ระยะยาว กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและทำงานไปตามแผนอย่างสม่ำเสมอ แม้ผลลัพธ์จะไม่ปรากฏในทันที การมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าจะช่วยให้เราอดทนต่อความยากลำบากเล็ก ๆ น้อย ๆ ระหว่างทางได้ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มักจะต้องการความอดทนที่ไม่ธรรมดา ความอดทนแบบสุมาอี้จึงไม่ใช่แค่การอยู่นิ่ง ๆ หรือการเฉยชา แต่มันคือการผสมผสานระหว่างสติปัญญาอันลึกซึ้ง การควบคุมตนเองอย่างเคร่งครัด การมองการไกลในอนาคตและความแข็งแกร่งทางจิตใจ ซึ่งทำให้เขาสามารถเอาชนะคู่แข่งที่ดูเหนือกว่าได้อย่างน่าทึ่ง มันเป็นพลังที่อาจมองไม่เห็นในตอนแรก อาจมองว่าไม่กล้าหรือขี้ขลาด แต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม มันจะปรากฏออกมาอย่างยิ่งใหญ่และนำมาซึ่งชัยชนะที่ยั่งยืน และที่สำคัญที่สุดคือ ชัยชนะที่มั่นคงจนสามารถสืบทอดไปถึงรุ่นลูกหลานได้ด้วยค่ะ